สวัสดีครับ วันนี้ก็มาตี้รัชดาฟาร์มนะครับ เจ๊าวันตี้ 17 เมษายน 2567 เนาะ หลังสงกรานต์นะครับ วันนี้เดี๋ยวเฮาลองมาดูนะครับว่า เห็ดบดเฮาจะออกเยอะขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ มาครับ วันนี้เรามาดูเห็ดเนาะ นี่ครับ ด้านนี้ใกล้จะพังแล้วครับ แต่ด้านนี้ยังสมบูรณ์อยู่เนาะ นี่ครับ เห็ดลมหรือเห็ดบดนะครับ อันนี้เห็ดบดอ่อนนะครับเนี่ย เห็ดลมอ่อนเนาะ ก็ถือว่าออกพอได้นะครับ พอเยอะอยู่ เพราะว่าก้อนใกล้จะพังละ แหมบ่กี่เดือนก็จะพังแล้วเนาะครับ ก้อนเนาะ นี่ครับ จะได้เอาทิ้งละ มาดูโรงที่สองครับ นี่ครับ โอ้ โรงนี้ออกเยอะเหมือนกันนะครับ <coughs> ถือว่าออกเยอะพอสมควรนะครับ ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ตี้หนองบัวลำภูเนาะ วันนี้ก็หลังสงกรานต์ครับ วันที่ 17 เมษายน 2567 นะครับ ก็เลยเข้ามาดูนะครับ เมื่อคืนก็เปิดอากาศเข้าไว้นะครับ เพราะว่าเมื่อคืนอบอ้าวขนาดเลย เปิดผ้าลาน เปิดผ้าใบออกหมดนะครับ ครับ มาดูตอนเช้าๆ เนาะ ด้านนี้ก็ออกพอได้นะครับ อันนี้โรงเรือนที่สองนะครับ นี่ครับ อันนี้ก็เริ่มบานแล้วครับ ใกล้จะเก็บแล้วครับ น่าจะเป็นตอนเย็นวันนี้เนาะ ตี้ว่าจะได้เก็บนะครับ ต้องดูอากาศก่อน เพราะร้อนอบอ้าวขนาดไหนเนาะ ถ้าร้อนๆ นี่คือดอกบานใหญ่นะครับ อันนี้ก็จะเริ่มเก็บได้ละ โอ้ คอกนี้เยอะเหมือนกันนะครับ โรงเรือน โรงนี้เยอะเหมือนกันนะครับ ดอกอ่อนๆ นะครับ ดอกสวยๆ เนาะ เป็นวงกลมเลยนะครับ <coughs> เมื่อตอนแลงนี่ผมก็หื้อน้ำเนาะ เอาน้ำฉีด มีอยู่เก้าโรงนะครับ เฮามาดูโรงนี้กัน โอ้ โรงนี้ก็ออกดีเหมือนกันนะครับ โรงนี้ก่อนหน้านั้น หน้าก้อนนะครับ เคยยุบไปเรียบร้อยแล้วเนาะ แต่รอบนี้ก็เริ่มมาออกละ ก้อนก็ยังถือว่าสมบูรณ์ดีนะครับ ที่ยุบตอนนั้นคือหน้ามันแข็งเลยนะครับ มันจะเกิดจากสภาพอากาศ หรือว่าจะเกิดจากตี้เฮาเปิดบ่ทัน หรือว่าอากาศเป็น ตี้เขาจาวบ้านเปิ้นว่าฮ้องว่าอากาศเป็นพิษนะครับ เปิดแล้วก็ยุบเลย แต่ก็ยังมีพ่องนะครับ ยังเก็บได้พ่องนะครับ ดอกก็เริ่มใหญ่ละ มาดูโรงเรือนที่ 5 นะ โอ้ อันนี้ตอนเย็นก็น่าจะเก็บได้กันแล้วครับ นี่นะครับ เห็ดบด ถ้าหน้ามันดำก็ถือว่าเป็นปกตินะครับ นี่ครับ หน้ามันจะดำเนาะ เห็ดบดเห็ดกระด้างเนี่ย หน้าก้อนมันจะดำเนาะ อย่างที่ผมเคยบอกไปในคลิปก่อนหน้านั้นนะครับ เพราะก่อนหน้านั้นผมหลายเดือนละที่ผมลงนะ แต่ว่ามาช่วงนี้ผมบ่ค่อยได้ลงบ่ได้ เพราะว่าผมอยู่ไกลเนาะ จะมาดูฟาร์มทีหนึ่งก็นานๆ นะครับ นี่ครับ เดี๋ยวตอนเย็นอาจจะได้เก็บนะครับ เพราะว่าตอนเย็นเดี๋ยวผมจะเข้ามาถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับ นี่ครับ ตรงนี้พังแล้วเนาะ ตรงนี้ใกล้จะพังละ นี่ครับ ปกติครับ ถ้าอายุก้อนใกล้จะหมดอายุแล้วก็จะพังลงประมาณนี้นะครับ เริ่มจะพังลงประมาณนี้แล้วครับ เดี๋ยวถ้าหมดหน้าร้อนนี่เนาะ ฤดูร้อนนี่เนาะ ก็จะได้พังลงนะครับ <coughs> หมดฤดูร้อนนี่ก็จะได้ทิ้งก้อนละ แล้วก็จะได้เริ่มใหม่นะครับ ให้ดูว่าถามว่าถึงว่าออกเยอะก็ถือว่าพอใช้ได้นะครับ ถ้าก้อนอายุประมาณ 5 เดือนแล้วเนาะ 5 ถึง 6 เดือนละ นี่ครับ ถือว่าออกพอใช้ได้นะครับ บ่เยอะมากมาย บ่ถี่เหมือนตอนแรกๆ นะครับ เพราะว่าอาหารในก้อนก็จะหมดแล้วนะ อาหารในก้อนหมดก็ดอกก็จะออกกระปิดกระป๊อยพ่องนะครับ นี่ครับ ก็ลองอบหื้ออากาศเนาะ ไปวันสองวันนี่นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะคลุมปิดไว้เนาะ ตรงนี้ก้อนพังแล้วเนี่ย ก็จะคลุมปิดไว้นะครับ นะครับ ตาลูก นี่ครับ ก้อนเริ่มจะพังละ โอเคครับ เดี๋ยวตอนเย็นถ้าได้มาเก็บจะใด เดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เพราะว่าตรงนี้ก็จะบ่เยอะเลยนะครับ ชุดนี้คือชุดก้อนที่ทำก่อนเนาะ ก้อนชุดที่เฮาไปดูตะกี้นะครับ อยู่ฝั่งนู่นเนาะ ชุดฝั่งนู่นจะทำด้านทีหลังนะครับ ฝั่งนู่นจะทำทีหลัง แต่ชุดนี้เฮาจะทำก่อน คือก้อนใกล้จะพังแล้วนะ อาหารคือหมดแล้วครับ ทำก่อนประมาณเดือน 2 เดือนนี่แหละครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเนาะ ถ้าเกิดว่าได้เก็บจะใด เดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้ <coughs> เพื่อนๆ ได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ตอนนี้เดี๋ยวต้องขอตัวมาปิดผ้าคลุมไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวแดดมันจะส่องดอกนะครับ เดี๋ยวมันจะฝ่อ มันจะแห้ง โอเคครับ สำหรับเช้านี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวตอนเย็นเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้ดูใหม่นะ